สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนิง ปณิตาเล่าเรื่องพระอาจารย์ทักหลังนั่งนิมิตเห็นอะไรก่อนเกิดคดีแตงโมจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาโดยเวลาก็ล่วงเลยมากว่า1 เดือนแล้วเจ้าหน้าที่ยังคงค้นหาความจริงว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นมีเรื่องไม่ชอบมาพากลตามที่สังคมสงสัยหรือไม่อย่างไรล่าสุดหนิง ปณิตาได้เผยข้อมูลผ่านสื่อถึงเรื่องราวการทำบุญใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับแตงโมโดยเธอเผยว่าเล่าก่อนว่าหนิงลืมเรื่องหนึ่งไปตั้งแต่ตอนไปวิ่งการกุศลเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์พระอาจารย์ที่หนิงรู้จักบอกมาว่าหนิงจะออกกองที่ทะเลระวังหน่อยมันแปลกมากท่านนั่งสมาธิแล้วนิมิตเหมือนว่ามีดาราหญิงผมยาวจะจมน้ำท่านก็บอกว่าให้บอกคนในกองถ่ายให้ระวังตัวกันหน่อยเวลาจะอยู่ทางน้ำเรื่องนี้หนิงลืมไปเลยจนกระทั่งน้องเสียชีวิตพระอาจารย์ท่านก็โทรมาบอกหนิงว่าหนิงจำได้ไหมเมื่อคราวก่อนถ้าอย่างนั้นให้ไปทำบุญปล่อยวัวปล่อยควายจะโอเคมากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ